ครับก็สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็คงกำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่นะครับโดยทางด้านของรฟม.ก็ส่งบริษัทที่ดูแลในการก่อสร้างเนี่ยเข้ามารับผิดชอบอยู่นะครับเบื้องต้นก็คือเขาพยายามจะอุด บริเวณอุโมงค์นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันมีพื้นที่ว่างแล้วทำให้แผ่นดินมันทรุดตัวลงมาได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะหล่นลงไปในจุดนั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นรถก็ขนกันไปอยู่ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ท่อน้ำซึ่งตรงถนนสามเสนเนี่ยพอถนนยุบมันก็คือท่อมันขาดใช่ไหมครับน้ำก็ไหลลงไปซึ่งน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ มีความเป็นไปได้ว่าดินจะทรุดลงเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้การประปาก็กำลังพยายามที่จะอุดท่อทั้งสองฝั่งอยู่นะครับซึ่งถ้าอุดได้ ซึ่งตอนนี้เขาสั่งระงับการ ให้บริการน้ำประปาอยู่ทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่แถวนี้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบด้วยเพราะฉะนั้นคืนนี้ตั้งใจจะอุดให้ได้หมดแล้วก็เบื้องต้นเท่าที่คุยนะครับ ตี 5วันพรุ่งนี้คงจะได้เห็นการเปิดให้บริการได้ตามปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอทางการประปาอัปเดตอีกทีหนึ่งส่วนทางด้านของกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ก็ อย่างเบื้องต้นถ้ามองไปในภาพนี้จะเห็นได้ว่าสถานีตำรวจเองแล้วก็จะมีแฟลตตำรวจเนี่ยนะครับซึ่งจะมีอยู่ประมาณ70กว่าห้องนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ตำรวจนั้นได้มีการประสานแล้วก็พาไปยังจุดที่เขามีการเตรียมไว้ให้แล้วนะครับอย่างเช่นสวนดุสิตสวนสุนันทาเป็นต้นนะครับส่วนบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยน่าจะมีอีกประมาณ10กว่าหลังคาเรือนที่ทางเขตนั้นได้ไปติดต่อแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ที่ต้องระมัดระวังนะครับแล้วเราก็พยายามเราก็มีการตั้งศูนย์พักพิงไว้ให้ด้วยมีอยู่20เตียงนะครับแต่เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้มีประชาชนท่านใดประสงค์ที่จะมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นอัปเดตสถานการณ์เบื้องต้นณวันนี้ณเวลานี้นะครับแล้ว 6 โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมกันรวมทุกฝ่ายอีกทีครับ